ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับ พบกับรายการธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้ ไม่ต้องการกล่าวว่าร้ายใคร แต่ต้องการฉุดกระชากลากใจ ให้เราได้พิจารณาธรรมคำสอนที่แท้จริง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้คนทั้งหลายต่างก็ตื่นเต้น ทุกปีก็จะมีการเฉลิมฉลองมีการอวยพรกัน แต่ ท่านผู้ชมเคย พิจารณา ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงไหมครับ ว่าคำอวยพรทั้งหลายที่เราทำกัน มันเป็นเพียงแค่ ประเพณีปฏิบัตินะ มีถ้อยคำที่จดจำ เล่าขานสืบต่อกันมาก็อวยพรกันไปให้มีความสุขให้มีความเจริญในปีใหม่และตลอดปี ที่ กำลังมาถึงก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตของคนเราทุกคน ได้รับผลตามคำอวยพรนั้น จริงหรือไม่ ไม่จริงครับ เพราะ สิ่งที่จะบังเกิด กับชีวิตเรานั้น จะต้องมาตามการกระทำ ของเราเอง ตามกฎแห่งกรรม ที่ดำรงอยู่ตามธรรมชาติและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เอามาสั่งสอนให้เราได้คิดได้พิจารณา แต่ เราชาวพุทธทั้งหลาย ได้ละเลย กฎแห่งกรรมตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่า สวนทาง กันเลยก็ได้ ถ้าภาษา ทางธรรมะก็เรียกว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ในการที่เราไปยึด ไป เอาคำอวยพรหรือเอาคำทำนายทายทักใดๆมาผูกพันกับชีวิตตัวเองชีวิตของคนเรานั้นนะครับ ไม่มีโชคดี ไม่มีโชคร้าย ไม่มีใคร ที่ จะไปสาปแช่งใคร ให้เป็น อะไรได้ ไม่มีใคร นะจะไปดลบันดาลให้ใคร ได้อะไรได้ดังใจปรารถนา ถ้าสิ่งเหล่านี้ทำได้ นะครับ มนุษย์ทั้งโลกนี้ ก็จะมีแต่ความวุ่นวาย เพราะ ทุกคน มีความปรารถนาไม่มีสิ้นสุด จากกิเลสที่ตัวเองมี ดังนั้น ถ้าขอแล้วได้จากสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน แน่นอนครับการขอนั้นจะขอกันไม่สิ้นสุด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พูดถึงกิเลสของมนุษย์ว่าต่อให้ฝนตกลงมาเป็นทอง ก็ไม่พอกับความต้องการ ของมนุษย์ ดังนั้น สิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องคิดนะครับพิจารณาอย่างแท้จริงเป็นเบื้องต้นว่าเราเป็นชาวพุทธ ถ้าจะเดินให้ถูกทางเป็นชาวพุทธที่แท้จริง จะต้องเข้าใจกฎแห่งกรรมและเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมปีใหม่ ปีเก่า มันไม่มีจริงหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่ถูกสมมุติขึ้น ปีใหม่มาจากไหน ก็มาจากการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ นะ มนุษย์ผู้คนนะไปจับ ความสังเกตอันนี้ได้อ๋อ ก็เห็นว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ พร้อมๆกับโลกหมุนรอบตัวเอง ไปด้วย โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ เราเรียกว่า หนึ่งวัน ซึ่งมีกลางวันและกลางคืน เรา มนุษย์ก็ไปหาวิธีคิดมาแบ่งให้เป็น ยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็มาแบ่งให้เป็นหกสิบนาที จากหกสิบนาทีก็เป็นหกสิบวินาทีในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ พร้อมๆกับหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปสามร้อยหกสิบห้ารอบเศษๆนะครับ เราจึง กำหนด สิ่งเหล่านี้ มาเป็นสิ่งสมมุติ ในชีวิตของพวกเราภายใต้สมมุติดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราก็ มาตั้ง วัน วันนี้เป็นปีใหม่อันนี้เป็นปีเก่านะครับ อันนี้เป็นวันสำคัญโน่นเป็นวันสำคัญนี่ก็ตั้งกันไป นะครับเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเราก็ให้ความ สำคัญกับวันสำคัญนั้น ไม่แปลกหรอกครับ ถ้า วันแห่งความสำคัญนั้นเป็นวันที่เสริมสร้างให้เรามีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่นไม่คิดเบียดเบียนต่อผู้อื่น นั่น แน่นอนครับเป็นสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าวันสำคัญต่างๆนะหรือรวมทั้งอ่ะการไปทำบุญทำทานตามวัดต่างๆนะซึ่งวัดและก็พระตามวัดเนี่ยนะครับสร้างมิจฉาทิฏฐิให้กับพวกเรา นะ นั่นก็คือไปทำเพื่อที่จะได้ บุญ แต่ความหมายที่บุญ ที่เราต้องการก็คือเราต้องการได้ผลตอบแทน ซึ่งไม่ใช่คำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวัดทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน นะครับ แทนที่จะสอนให้ผู้คนเข้าใจในกฎแห่งกรรมเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมไม่ล่ะครับท่านผู้ชมไปดูเลย นะครับวัดส่วนใหญ่เป็นอะไรอ้าวเทศกาลฝังลูกนิมิตเฉลิมฉลองกันเจ็ดวันเจ็ดคืนนะวัดก็เก็บค่าตงวงดนตรีเก็บค่าตงพวกที่มาออกร้านออกงานต่างๆไอ้นี่เป็นกิจของสงฆ์หรือเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่ หมดจากการลูกนิมิตมีเฉลิมฉลองพระประธานมีเฉลิมฉลองโน่นนี่นะแล้วก็สร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างวิหารกันเยอะแยะมากมายวัดนะครับ วัดหนึ่งมีพระสามรูปห้ารูปนี่เป็นข้อเท็จจริงตึก อาคารที่มีเกินความจำเป็น แต่ ปรากฏว่า เราขาดโรงพยาบาล ขาดเตียง นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ต้องการรณรงค์ให้เห็นไม่ใช่ผมไม่ทำบุญกับวัดนะครับจะทำบุญกับวัด ในสิ่งที่ขาดวัดนั้นขาดและมีความจำเป็นนะครับไม่ใช่สร้างกันไปเรื่อยสวยงามแข่งกันนะจัดงานเฉลิมฉลองนะไปโฆษณาว่าพระศักดิ์สิทธิ์ความจริงพระไม่มีศักดิ์สิทธิ์หรอกครับแต่ที่เกิดปาฏิหาริย์เกิดอะไรต่างๆขึ้นก็เป็นเรื่องของเทวดา ที่ดูแล พระพุทธรูป องค์นั้นอยู่นะครับอาจจะแสดงโน่นแสดงนี่นะแต่หลายคนก็บอกเฮ้ยไปขอแล้วทำไมถึงได้ไปขอมาได้ ก็นั่นเป็นเรื่อง ที่ท่านต้องทำเอาไว้ มันเกิดจังหวะความเหมาะสมพอดีนะครับ ถ้าไม่ทำเอาไว้นั่นหมายถึงไม่ได้ให้ทานนะครับไม่ได้เป็นผู้ให้ก่อน อย่าหวังว่าจะได้อะไรกลับแต่การให้และหวังว่าจะได้อะไรกลับอันนี้ก็เป็นโทษมหันต์เหมือนกันทำบุญมากโลภมากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าการให้ทานเหมือนให้ข้าวสาร หนึ่งเม็ดปลูกลงไปในดินขึ้นมาเป็นข้าวหนึ่งต้น มีหลายรวงรวงหนึ่งมีหลายเม็ด ปรากฏว่าคำสอนพระเจ้าก็คือ ทาน จะได้ผลคืนอเนกอนันต์ ให้ไปก็จะได้กลับมากมายมหาศาลหลายเท่า แต่ถ้าให้ไปด้วยความโลภ ความโลภนั้นก็จะกลับติดใจของเรามาด้วยและเงินทองที่ได้มาก็จะสร้างให้เกิดความรุ่มร้อนตั้งแต่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่อยากใช้ หรือเกิด ความคิดอ่านอื่นๆที่จะเกิดความร้อนรุ่มตลอดเวลาเกิดความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะมีเครื่องบินส่วนตัวมีเรือยอชต์มีตึกรามบ้านช่องอะไรมันก็จะไม่รู้สึกพอมันร้อนรุ่มที่จะหามาเรื่อยแล้วก็จะได้มาเรื่อยเพราะนั้น เวลาท่านผู้ชม เห็นคนรวยๆอย่านึกว่าเขามีความสุขนะครับ โอ้ยผมเคยเจอคนรวยระดับหมื่นล้านที่ร้อนรุ่มตลอดเวลาร้อนรุ่มทุกวันเพราะไอ้โน่นก็คิดว่าไอ้นี่ก็น่าจะได้ไอ้นี่ฉันทำธุรกิจไอ้คนนี้มาแบ่งแย่งไอ้นี่พวกนั้นไอ้นี่พวกนี้มีแต่ความทุกข์ครับแต่ในขณะเดียวกันนะ ชีวิตที่ผ่านมานะใกล้จะเจ็ดสิบปีของผมเนี่ยตอนอยู่บ้านนอกนะ ทุกคน ไม่มีไฟฟ้านะมีตะเกียง เดินทางไปไหนมีขี้ใต้อาบน้ำจากบ่อมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับคืนพระจันทร์เต็มดวงวันพระก็ออกมานั่งคุยสังสรรค์กันท่ามกลางแสงจันทร์อยู่กันด้วยความสุขมีอะไรแบ่งปันกันไม่เห็นต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายแบบปัจจุบันวันนี้ การมีอะไรเยอะแยะมากมายมีโลกเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงท่านผู้ชมกลับไปพิจารณาได้เลยมันมีแต่สร้างความทุกข์ความร้อนรุ่ม ขึ้นในจิตใจ ของเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ตามสมมุติ ดังที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาละเราอยู่กับโลกสมมุตินะครับก็ให้สอดคล้องกับความสมมุติอันนั้นผมก็จะขอ กราบอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านเจริญสติจนสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นในจิตใจ มองเห็นความจริงตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเราทั้งหลายเกิดมาแต่กรรม มีกรรมผลักดันมีกรรมเกาะอยู่กับเราและจะทำให้เรา ไปข้างหน้าได้ จะดีหรือชั่วก็ล้วนแต่กรรมของเรา กรรมของเราที่ทำมาเกิดจากความคิดของเราเอง ถ้าความคิดนั้นเป็นความคิดที่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปในทางเลว ก็จะผลักดันให้เกิดกรรมเลว เราก็ต้องพบผลกับกรรมเลว แต่ถ้าความคิดนั้นสร้างสรรค์ ความคิดนั้นดีงามผลักดันไปสู่สิ่งที่ดีงาม นั่นก็ จะผลักดันให้เราพบกับสิ่งดีๆ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พบ กับสิ่งดีหรือพบกับสิ่งเลว ไม่ได้สอน ให้ ลดละกรรมชั่ว และสร้างแต่กรรมดี ผมไม่ได้พูดให้ผิดหรอกครับ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสติ ให้มองเห็นความจริงทั้งหลาย ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การกระทำความดีทั้งหลายจะต้องไม่ไปผูกไปยึดกับความดีนั้น ถ้ายังผูกยังยึดก็เวียนว่ายตายเกิดต่อไปไม่มีสิ้นสุด การเจริญสติก็ต้องเห็นความจริงอันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้มี สัมมาทิฏฐิ เจริญสติให้เข้มแข็ง แล้วก็จะประสบกับความสุขที่มาจากความสงบภายใน กราบสวัสดีครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไง ดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท